สวัสดีครับผมสวัสดีครับ เอฟ ซี แฟนช่องปู่เยี่ยมพารวย ที่กำลังติดตามรับชมรับฟังทางช่องอยู่นะครับอ้าวพบกันตอนเย็นๆวันที่ สิบสี่ ตุลาคมสองห้าหกเจ็ด สิบสี่ สิบห้า สิบหกอ้าวพรุ่งนี้เมื่อลืนก็เหลืออีกสองวันนะหวยออก วันที่สองออกพอดีเลยนะ อ่ะเรามาตามคลิปหลวงปู่ดำปู่ขาวนะ พออยู่บ้านน้ำคลองมีข้องให้พ่อตีแล้วล่ะ จะเป็นตัวไหนนะ อันนี้จะฟังคำเตือนกันก่อนนะครับผม คำเตือนนะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมการคำนวณตัวเลขเพื่อการบันเทิงเท่านั้นสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาล เอ็น สอง เอ็น สาม ช่องปู่เยี่ยมพารวย ศูนย์ แปด ศูนย์ หนึ่ง สี่ สาม หนึ่ง หก เก้า สอง อ่าอยู่ใกล้วัดน้ำคลองนะแม่อ้วนแม่ทำนะครับผม เป็นร่างทรงท่านก็ล้มหายตายจากไปแล้วนะ ปู่ดำปู่ขาวก็ยังไม่ได้หายนะตัวเลขยังเหลืออยู่ เอฟ ซี แฟนช่องปู่ดำปู่ขาวเยอะนะอ่ะเรามาตามงวดนี้นะ มาตัวไหน เรามาชมตัวเลขปริศนาของท่านนะเขียนว่ายังไงบ้างนะ หกเก้าสองห้าแปดหนึ่งปีสามห้านะเป็นสามเณรนำส่งสามสองหนึ่ง แสดงว่าสามสองหนึ่งนี่จะต้องมาแน่ๆหนึ่งตัวนะมาหนึ่งหรือเปล่านะ อ่ารู้สึกว่า หนึ่งกับสองนี่จะเด่นนะ หนึ่งกับสองจะมานะมาได้หลักหน่วย ตัวเลขที่ให้นะ หกเก้าสองตัวแรกเลยนะหกเก้าสอง หกเก้าหนึ่ง ห้าเก้าหนึ่ง เก้าห้าหนึ่ง วงกลมให้ที่สองตัวหกเก้าสองกับเก้าห้าหนึ่งนะ แล้วก็มีตัวที่ไม่วงห้าแปดหนึ่ง ห้าแปดสอง แปดห้าสองแล้วก็แปดห้าหนึ่ง อ่ะ ตัวเลขห้าหนึ่งมาแรงนะน่าสนใจแล้วครับผม มาแรงแซงทางโค้งแล้ว หกเก้าสอง เก้าห้าหนึ่ง ห้าแปดสอง ห้าแปดหนึ่ง แปดห้าหนึ่งนั่น ลงแต่ห้าหนึ่ง ห้าแปดอยู่นี่แหละ กลับได้นะ แปดสอง อ่ะสรุปโค้งสุดท้ายนะ โค้งจะแปดสอง แปดหนึ่งนะ แปดสอง ห้าหนึ่ง แล้วก็ หกเก้าสองนะ สองหกเก้ากลับเองนะแล้วก็ชุด แปดห้าหนึ่งนะ อ่ามีแค่นี้นะ อ่าในคลิปนี้เราจะเขียนใหม่อีกลองดูนะ จะเป็นตัวไหนนะ แบบนี้ท่านเขียนให้หกตัวมานะ หกเก้าสอง นี่ตัวหกของท่านนะเก้า อยากอยากอ้าวเก้าสองดอเด็ก ห้าแปดหนึ่งห้าสองจุดแปดหนึ่ง งองูนะหนึ่งหรือสองหรือศูนย์หนึ่ง ปีสามห้าครับผม คนละสี ปีสามห้า อ้าวเขียนเป็นภาษาไทยเลยนะเอาใหม่นะ สามห้า สองจุดนะ ห้าก็ตรงหนึ่งนะเป็นสามเณรนำส่งนะ ให้ใครนำส่งปูให้สามเณรนะ สามเณร สามเณรหรือสามเณรนะ นำส่ง ถ้าสามเณรนำส่งก็ใบให้มาแล้วนะครับผม สามสองหนึ่งนี่จะต้องมา สามนี่สาม เณรนี่หนึ่งนะสามเณรสามสองหนึ่ง สามเณรนำส่งนะครับผม อาลอตเตอรี่ จุดชี้นะห้ากับหนึ่งตรงกันนะครับผมตัวแรกมาแรงนะ ห้าหนึ่งหกกับแปดนี่ใส่เลยนะหกห้าหนึ่ง แปดห้าหนึ่งเก้าห้าหนึ่ง อ่าถัดตัวนี้มานะหกเก้าสองห้า แปดหนึ่งนะ แปดข้ามมาห้ากับสองนะห้าแปดสอง มาได้นะ ห้าแปดสอง ศูนย์แปดสอง ห้าแปดสอง ห้าแปดหนึ่ง ห้าแปดสามนะอ่า แข่งกันนะห้าหนึ่งกับแปดสองตัวไหนจะมานะครับผม อ่านอกจากนั้นจะไปที่หกเก้าสองตรงๆนะ หกเก้าสอง เก้าตัวนี้วิ่งมาใส่แปดนะดูหัวมันหยักๆอ่ะตรงนี้มันวิ่งนะอ่าดูนะ นี่วิ่งมาใส่แปดตัวนี้ ก็ให้ระวัง เก้ากับแปดนะ ยักษ์ของเก้านี่เป็นเจ็ดนะวิ่งมาใส่แปดนะ ชุดนี้จะไปล่างได้นะให้ระวัง ล่างนะ อ่ะสำหรับชุดเลขปูดำปูขาวก็มีประมาณแค่นี้นะ หมดที่แล้วเข้านะ สิบหกกันยายนนะ นี่เข้านะเห็นไหม เข้าสองหกหกสอง งวดที่แล้วเข้าไม่ดูอีกนะ หนึ่งตุลาคม เวลาจะหาแล้วก็ไม่เจออยู่ตรงไหนก็ไม่รู้นะฮะ หนึ่งตุลาคมหนึ่งตุลาคม เลขชุดปูดำปูขาวงวดที่แล้วก็ลงให้สอง สองคลิปนะ เอฟ ซี บอกว่าขอหน่อยนะ ให้สองคลิปอ่ะไม่เจอนะ อ่ะเลขวิ่งเลขติด ห้าหกแปดเก้าติดทั้งสามตัวงวดที่แล้วนะงวดนี้แปดเก้าหนึ่งสองเอาระวังแปดหนึ่งเก้าสองนะแปดสองเก้าหนึ่ง จับใส่กันลองดูนะ อ่าคลิปปูดำปูขาวก็อยู่ประมาณนี้เช่นกันนะ หมดเวลาแล้วนะครับผมอำลาพาจากเท่านี้นะ ไปแล้วไปแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ทางช่องด้วยนะครับเป็นพระคุณอย่างสูง คนที่เป็น เอฟ ซี แฟนช่อง ของ ปูดำปูขาวนะไปแล้วไปแล้ว เก้านาทีสิบนาทีพอดี